ก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงเรื่องของคำว่าวิกฤตเป็นโอกาส วิกฤตเป็นโอกาสก็คืออะไร อันนี้เข้าเนื้อหาเลยนะ เนื่องจากตอนที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ทรงผนวดเนี่ย ก็อยู่ในช่วงที่ปลายรัชกาลของที่2อ่ะท่านก็ สุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว พอผนวดไปได้ประมาณสักไม่กี่เพลาก็เสด็จสวรรคต ล้นเกล้าการที่ 3 ก็เสด็จขึ้นครองราชย์แทน อันนี้ก็เป็นเทคนิคทางประวัติศาสตร์อุบิเหตุนิดหน่อยนะฮะก็อาจจะรู้กันบ้างแล้ว ก็คือเป็นแค่พระองค์เจ้า แต่เนื่องจากล้นเกล้าร4เป็นเจ้าฟ้า แต่เนื่องจาก พูดง่ายๆคือกระดูกมวยทางการเมืองของล้นเกล้าร3นั้นปึกด้วยเงิน ปึกด้วยอำนาจ และพวกพ้องก็เยอะก็เลยขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนและผมเชื่อว่าครูสังคมศึกษาไม่ได้สอนเลยคืออะไร เป็นพระเจ้าอยู่หัวที่สุดยอดมากคือไม่ทรงตั้งฝ่ายในท่านใดเป็นพระราชินีเลย เพราะท่านรู้ว่าท่านมาแค่นี้พอแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เจอฝ่ายในหรือเจ้าจอมมารดาท่านใดของร3ที่เป็นตำแหน่งพระนางเจ้า ซึ่งจะทำให้สืบต่อมาถึงรัชกาลปัจจุบัน เพราะนี่คือแบงค์ว่างเอาไว้ นี่คืออันที่หนึ่งที่ยกพระกิตติคุณท่าน ล้นเกล้าร4ก็เลยทรงผนวดต่อ โดยการเรียกง่ายๆ คือหนีราชภัยการเมืองโดยการบวช และนี่คือวิกฤตเป็นโอกาสคืออะไร นี่คือเวลาที่เรียกว่าลาลีฟ ก็คือลาไปศึกษาพื้นที่ล้นเกล้าร4จึงเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์เดียวที่เห็นประเทศตัวเองด้วยพระบาทและพระเนตรตัวเอง และเห็นประชาชนด้วยตัวเอง ด้วยตาของท่านเองโดยการบิณฑบาตโดยการเสด็จธุดงค์ต่างๆ และผลพลอยได้ต่อมาก็คืออะไร ก็คือการรู้จักงานโบราณคดี เพราะนี่คือสิ่งเริ่มแรกนะครับ ก็จะให้ดูภาพ PowerPoint ต่อไปนะครับ อันนี้ แล้วก็ สิ่งทั้งหมดเนี่ยก็ถ่ายทอดมาสู่ลูกหลานท่าน เพราะนั้นสิ่งที่ท่านไปบิณฑบาตไปเดินธุดงค์ที่ต่างๆเนี่ยก็เป็นจุดที่ให้เกิดการเรียนรู้ แล้วการถ่ายทอดกระบวนการเรียนรู้เนี่ย เจ้านายที่สืบจากชั้นที่ 4 ชั้นที่ 4 หมายถึงเจ้านายที่สืบมาจากรัชกาลที่ 4 เจ้านายชั้นที่ 5 ก็คือเจ้านายที่สืบจากรัชกาลที่ 5 เรามีเจ้านายที่สืบจากรัชกาลที่ 4 หลายพระองค์ด้วยกันที่เป็นเอกอุในงานโบราณคดี อย่างเช่น พระองค์แรกก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมารกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะ คือเป็นบิดาวิชาประวัติศาสตร์หนึ่งและโบราณคดีหนึ่งและนะฮะแล้วก็เป็นมทหนึ่งท่านแรกองค์แรกของประเทศไทยด้วยนะฮะแล้วก็เป็น พระหัตถ์ขวาของรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับ อันนี้คือทางโบราณคดี อีกท่านหนึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจิตเจริญกรมพระยานริศรานวัติวงศ์หรือเรารู้จักกันดีคือสมเด็จช่างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์เลยว่าพ่อแล้วลูกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นได้ใกล้เคียงกันนะครับโอเคครับต่อไปครับ นอกจากนั้นก็มีอีก2องค์ที่จะขอแนะนำและเกี่ยวกับโบราณคดีเลยก็คืออย่างเช่น พระองค์ซ้ายมือคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเกษมศรีสุภโยคกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติหลายท่านคงรู้จักโรงเรียนเขมะสิริอนุสรณ์หรือราชกุลเกษมศรีอันนี้มีความเอกอุเรื่องของการเป็นกรมช่างมุกเพราะว่าเดี๋ยวจะมี part ต่อไปคืองานโบราณคดีมันเกิดจากการมีพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์มีของ เมื่อคนเห็นของจึงเกิดการถามว่าของนี้ของอะไรขุดที่ไหนมาอย่างไรเพราะนั้นการศึกษาคือคุณต้องมีห้องเก็บของก่อนเป็น museum ก่อนเพราะนั้นจึงเป็นต้นรากว่ามีเจ้านายพระองค์หนึ่งที่เก่งเรื่องของงานศิลปะชั้นสูงเช่นงานมุกอีกหนึ่งองค์เป็นต้น อีกหนึ่งองค์ที่ผมคัดมาให้รู้จักความจริงท่านมีพระราชโอรสที่สืบจากล้นเกล้าร4นะ28 มหาสาขานะครับคือมี 28 ราชสกุลนะฮะอีกพระองค์หนึ่งนี่หลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้ยินพระนามมากเท่าไหร่นักก็คือพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าคัดคนางกรมหลวงพิชิตปรีชากรนะฮะอันนี้สายราชสกุลคัดคนางก็ไม่มีแล้วด้วนจบไปแล้วไม่มีทุกวันนี้นะครับรู้สึกว่ามีอยู่องค์หนึ่งคือหม่อมเจ้าหญิงอาภาพันนีซึ่งเป็นพระมารดาของพระนางเจ้ารำไพพันนีอยู่อีกท่านหนึ่งเท่านั้นเองทีนี้ท่านเด่นอะไรท่านเด่นเรื่องการนิติศาสตร์ท่านเด่นเรื่องของการกฎหมายเด่นเรื่องการแต่งนวนิยายการแต่งกวีวรรณคดีและเป็นเจ้านายรุ่นแรกที่พูดภาษาอังกฤษเก่งเพราะนั้นทางกรมศิลปากรจึงมีห้องห้องหนึ่งที่เกี่ยวกับกรมคือห้องกรมหลวงพิชิตปรีชากรก็มาจากเจ้านายชั้น4เช่นเดียวกันนะครับต่อไปเลยครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้รับโจทย์จากท่านอาจารย์อมรวิทย์ว่าจะทำเรื่องของ นครปฐมถึงนครศรีเทพแล้วก็ไปหามาเป๊ะพอดีเลยรู้ไม่เจออะไร
เจออะไรคะอาจารย์
แล้วก็ไปค้นชื่อพระนามพระราชโอรสร.5 องค์หนึ่งก็คือล้นเกล้าร.6 ซึ่งสมัยตอนเป็นเจ้าฟ้าทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธกรมขุนเทพทวารวดีจุดเริ่มต้น นะครับแล้วก็ไปเจอปลายทางพอดีคือทุนหม่อมติ๋วทุนหม่อมติ๋วก็คือน้องชายท่านแต่ห่างกันหลายองค์เลยหลายองค์นะก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเพราะศรีเทพอยู่กับเพชรบูรณ์นะฮะทีนี้มันสำคัญยังไงคะท่านผู้ฟังหนูเพราะในหลวงหนึ่งองค์กับเจ้าฟ้าหนึ่งองค์เป็นเจ้าฟ้าชั้นเอกลูกอัครมเหสีจังหวัดที่ใช้ชื่อทรงกรมต้องเป็นจังหวัดชั้นเอกตามไปด้วยโดยการนับว่าจังหวัดนั้นมีวัดมหาธาตุหรือเปล่ามีแหล่งน้ำสำคัญหรือเปล่ามีต้นไม้ใหญ่หรือเป็นแหล่งชุมนุมของบ้านเมืองใหญ่หรือเปล่าเพราะนั้นชื่อจังหวัดที่เป็นชื่อพระนามทรงกรมถ้าเป็นลูกเจ้าฟ้าชั้นเอกเนี่ยจะเป็นจังหวัดใหญ่ นครศรีธรรมราช กรุงเทพ เพชรบูรณ์เห็นไหมหรือสุโขทัยธรรมิกราชล้นเกล้าร.7 เป็นต้นนี่ก็เป็นการตอบโจทย์นะว่านี่คือชื่อที่เราเลือกแล้วถูกต้องเลยคือเป็นชื่อพระนามทรงกรมของล้นเกล้าร.6 แล้วก็จบท้ายด้วยชื่อพระนามทรงกรมของทุนหม่อมติ๋วนะหลายคนอาจจะไม่รู้จักท่านนี่คือเจ้านายไทยพระองค์ แรกๆเลยนะครับที่เล่นฮาฟแบบฝรั่งเป็นนะฮะแล้วก็เป็นคนก่อตั้งโรงเรียนเพาะช่างอันนี้คือที่มาของชื่อและเมื่อไม่กี่ครั้งเนี่ยผมไปกับอาจารย์ดวงกมลน่ะไปหอประวัติเก็บประวัติของเพชรบูรณ์อาจารย์รู้ไหมว่าเขาให้ชื่อหอว่าอะไร หอเพชรบูรณ์อินทราชัย อันนี้คือสิ่งที่ตอกย้ำว่าความสำคัญของชื่อนะครับโอเคครับ